สวัสดีค่ะ กองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่า หมอกควัน และฝุ่นละอองภาคเหนือ กองทัพภาคที่ 3 ส่วนหน้า ขอรายงานการปฏิบัติงานประจำวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2564 ดังต่อไปนี้ค่ะ
คุณภาพอากาศ PM 2.5 อยู่ที่ 33-64 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร PM 10 อยู่ที่ 49-103 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร และ AQI อยู่ที่ 41-134 ซึ่งพื้นที่ส่วนใหญ่อยู่ในเกณฑ์ปานกลางถึงเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพ จุดความร้อนสะสม 17 จังหวัดภาคเหนือ พบ 374 จุด อยู่ในป่าอนุรักษ์ 174 จุด เขตสปก 33 จุด ป่าสงวน 104 จุด ริมทาง 1 จุด พื้นที่การเกษตร 53 จุด ชุมชนและอื่นๆ 9 จุด ส่วนการปฏิบัติงานกองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองภาคเหนือกองทัพภาคที่ 3 ส่วนหน้าร่วมติดตามสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองและร่วมประชุมเตรียมความพร้อมซักซ้อมการใช้อากาศยาน UAV ระบบเรียลไทม์ของสมาคมตอบโต้ภัยพิบัติณศูนย์บัญชาการป้องกันและแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็กจังหวัดเชียงใหม่ที่จังหวัดกำแพงเพชรกอรมนจังหวัดกำแพงเพชรแจ้งการดับไฟจำนวน 3 ครั้งในพื้นที่ตำบลเทพนครอำเภอเมืองตำบลระหารอำเภอบึงสามัคคีและพื้นที่ป่าแม่ระกาอำเภอพรานกระต่ายที่จังหวัดเชียงใหม่มณฑลบกที่ 33 ประชาสัมพันธ์งดการเผาทางสถานีวิทยุกระจายเสียงกองทัพภาคที่ 3 และประสานหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุยที่ 3 น้ำตกแม่สาและอบต.แม่แรมเพื่อหารือการจัดทำแนวกันไฟที่จังหวัดเชียงรายมณฑลบกที่ 37 ทำกิจกรรมพัฒนาบำเพ็ญประโยชน์และประชาสัมพันธ์การป้องกันไฟป่าและหมอกควันที่โรงเรียนเทศบาล 2 บ้านหนองบัวอำเภอเมืองที่จังหวัดตากมณฑลบกที่ 310 ร่วมกับส่วนราชการต่างๆให้ความรู้ความเข้าใจในการป้องกันปัญหาไฟป่าและหมอกควันและมาตรการห้ามเผารวมทั้งทำแนวกันไฟบริเวณป่าชุมชนบ้านลานสางอำเภอเมืองโดยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 35 ทำแนวกันไฟและปลูกป่าที่ป่าชุมชนบ้านแม่ออกฮูอำเภอท่าสองยางและประชาสัมพันธ์การป้องกันไฟป่าการบริหารจัดการเชื้อเพลิงและคำสั่งห้ามเผาณหอกระจายข่าวบ้านแม่สองน้อยอำเภอท่าสองยางที่จังหวัดน่านมณฑลบกที่ 38 ร่วมกับส่วนราชการและประชาชนจิตอาสาประชาสัมพันธ์งดการเผาและแจกสื่อประชาสัมพันธ์ในพื้นที่ตำบลขึงอำเภอเวียงสาและพบปลัดเทศบาลตำบลขึงเพื่อหาแนวทางและกำหนดพื้นที่เสี่ยงป้องกันการเกิดไฟป่าที่จังหวัดพะเยามณฑลบกที่ 34 ประชาสัมพันธ์การแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันในพื้นที่ตำบลบ้านต๋อมอำเภอเมืองและทางสถานีวิทยุกระจายเสียงกองทัพภาคที่ 3 กอรมนจังหวัดพะเยาแจ้งการดำเนินงานของอุทยานแห่งชาติดอยภูนางทำการควบคุมไฟป่าในพื้นที่ห้วยแหนบ้านเหล่าพัฒนาอำเภอเชียงม่วนที่จังหวัดพิษณุโลกกอรมนจังหวัดพิษณุโลกแจ้งการดำเนินงานของอบจ.พิษณุโลกร่วมกับหน่วยงานท้องถิ่นทำฝายชะลอน้ำที่ลำน้ำรองอำเภอชาติตระการสถานีควบคุมไฟป่าภูเมี่ยงภูทองสถานีควบคุมไฟป่าภูหินร่องกล้าและสถานีควบคุมไฟป่าภูสอยดาวติดตามเฝ้าระวังสร้างแนวกันไฟประชาสัมพันธ์ป้องกันไฟป่าและลาดตระเวนป้องกันไฟป่าอบต.หอกรองและเทศบาลตำบลวงค้องฉีดพ่นละอองน้ำเพื่อลดปริมาณฝุ่นสำนักงานขนส่งจังหวัดพิษณุโลกตรวจค่ามลพิษทางอากาศที่เกินเกณฑ์มาตรฐานอำเภอวัดโบสถ์และองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้เขตพิษณุโลกจัดกิจกรรมชิงเก็บรถเผาที่จังหวัดแพร่กอรมนจังหวัดแพร่แจ้งผลดำเนินงานของสำนักงานจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ 3 และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดับไฟที่ป่าห้วยแม่ปลาบ้านแม่จองไฟ อำเภอลองที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 7 ให้สัมภาษณ์ช่อง NBT ภาคเหนือเพื่อประชาสัมพันธ์โครงการเปลี่ยนภาระให้เป็นพลังแก้ไขปัญหาไฟป่าอย่างยั่งยืนและลาดตระเวนป้องกันไฟป่าจำนวน 5 ฐานปฏิบัติการและประชาสัมพันธ์ป้องกันไฟป่าที่บ้านดอยคูอำเภอปางมะผ้ากอรมนจังหวัดแม่ฮ่องสอนแจ้งผลดำเนินงานของสถานีควบคุมไฟป่าลุ่มน้ำปายเข้าสำรวจและดับไฟป่าที่ดอยแม่เย็นอำเภอปายหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 36 ทำแนวกันไฟที่บ้านห้วยทิชะอำเภอศพเมยที่จังหวัดลำปางมณฑลบกที่ 32 ประชาสัมพันธ์ขอความร่วมมืองดเผาผ่านสถานีวิทยุกระจายเสียงตำรวจภูธรภาค 5 และประชาสัมพันธ์ป้องกันไม่ให้บุคคลภายนอกเข้ามาจุดไฟหาของป่าที่บ้านห้วยยางพัฒนาอำเภอเมืองกอรมนจังหวัดลำปางแจ้งการดำเนินงานของสถานีควบคุมไฟป่าพื้นที่สงวนชีวมณฑลห้วยทากลาดตระเวนและดับไฟป่าที่ป่าอนุรักษ์อุทยานแห่งชาติถ้ำผาไทยบ้านปางละอำเภองาวหน่วยห้วยทุ่งดับไฟที่ห้วยแม่ปูอำเภอห้างฉัตรอุทยานแห่งชาติถ้ำผาไทยดับไฟที่ห้วยป่าสักทองบ้านห้วยลอยอำเภอวังเหนืออำเภอวังเหนือทำแนวกันไฟป่าที่ป่าชุมชนในตำบลทุ่งหัวและที่ป่าชุมชนบ้านแม่เย็นตำบลวังทองที่จังหวัดสุโขทัยกอรมนจังหวัดสุโขทัยและส่วนราชการที่เกี่ยวข้องประสานอบต.หนองอ้อเข้าดับไฟที่เขตสปก.บ้านปางฐานอำเภอศรีสัชนาลัยเข้าดับไฟป่าที่สวนป่าศรีสัชนาลัยอำเภอศรีสัชนาลัยที่ป่าอนุรักษ์บ้านวงสตรุงและป่าสงวนแห่งชาติบ้านดอนระเบียบอำเภอศรีสัชนาลัยที่จังหวัดอุตรดิตถ์กอรมนจังหวัดอุตรดิตถ์แจ้งผลการปฏิบัติงานของสถานีควบคุมไฟป่าต้นสักใหญ่เข้าดับไฟที่ป่าห้วยหินลาดบ้านปางเกลืออำเภอน้ำปาดเขื่อนสิริกิติ์ทำแนวกันไฟในเส้นทางหนองผักบุ้งคอกวัวกองกำลังผาเมืองและเครือข่ายจิตอาสาทำแนวกันไฟในพื้นที่เสี่ยงในป่าชุมชนบ้านบ่อเบี้ยอำเภอบ้านโคก
ปัญหาไฟป่าหมอกควันรวมไปถึงฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 คุณอย่าคิดเดี๋ยวมันก็ผ่านไป เพราะมันจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพของทุกคนครับ
อีกทั้งปัญหาโควิด -19 และปัญหาไฟป่าหมอกควัน เพียงแค่หยุดเผาคุณก็ช่วยได้ ขอให้ทุกคนมาช่วยกันนะคะ